รุ่นขายดีจนรีวิวเข้ามาไม่อยู่แต่ถ้าพี่ยังไม่เคยใช้ Kawa N สาม ระวังนะ พอลองทีเดียวได้ซื้อเลย คือมันไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะพี่ แบตอึด สามสิบแปด ชั่วโมง ขับยาวทั้งวันยังไม่หมด อะไรจะคุ้มกว่านี้ เสียงลมเสียงรถเสียงข้างทาง มันตัดทิ้งหมดปลายสายได้ยินเสียงชัดเหมือนคุยกันตรงหน้าเลย ไม่พอมีเสียงพูดเป็นภาษาไทยด้วย เข้าใจง่าย ไม่ต้องมานั่งเดาภาษาอื่น ใครๆก็ใช้ได้ แล้ววันนี้นะพี่แบรนด์จัดโปรโคตรคุ้ม ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาหลักร้อย แต่ได้สองอันคือบ้าไปแล้วว่า ใช้เองก็ได้ แบ่งเพื่อนร่วมทางก็ได้ หรือให้เมียก็ดี เอาไปเลยแบบคุ้มๆ ถ้าใครยังไม่เคยใช้ Kawa N สาม นี่เตือนเลย เพราะคนที่ซื้อไปแล้วเขาไม่ยอมเปลี่ยนรุ่นอื่นจริง ๆ คุยงานคุยกับแฟน คุยกับลูก ตัวเดียวคือจบ ไม่ต้องพกสองอัน ไม่ต้องคอยชาร์จทั้งวันของดีมันเถียงไม่ได้อะพี่ อย่ามาบ่นทีหลังนะว่า น่าจะเอาตอนมีโปรและถ้าพี่จะจัดตอนนี้ก็ต้อง add ไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลย กระซิบนะ มีของจำนวนจำกัดรีบเลย